เออกระกลางอะ เนี่ยท่า วะ181พี่ คอป เบคอน อย่างเกรียนอะ ไอพี่ยืนอีกฝั่งหนึ่งของผมก็ได้เนี่ยไปทางฝั่งตัวนะพี่
อะไรเลขอะไรนะ
181พี่
181ท่า181
สวัสดีครับ
โอเคครับคุณตำรวจว่าไงครับ
สวัสดีครับ ขออนุญาตค้นตัวได้ไหมครับ
อะไรนะครับ
ขออนุญาตค้นตัวหน่อยครับ
เอ้าทำไมคุณตำรวจค้นตัวผมอ่ะ
อ๋อพอดียามชุกชุมครับช่วงเนี้ย
ใช่ครับคุณตำรวจ
ใช่ครับ
พอดีผมไม่ว่างครับคุณตำรวจไปก่อนนะครับ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับ
โอ้โหดูดิ คุณตำรวจ
ไม่ได้ครับ
อ๋อถ้างั้นยิงยางมาก่อนก็ได้ครับ
โอ้ยใจเย็นครับคุณตำรวจ
เออไหนขอค้นตัวดิไหนไหนมีของมาเนี่ย
ได้
อ๋อ
ของมาเนี่ย
อ๋อไม่มีครับคุณตำรวจผม
ใช่เหรอ
พอดีผมไม่พกของครับ
ใช่เปล่า
เดียมอ่องอย่างนี้
ไม่ผ่านนะครับอย่างเงี้ย
อะไรครับ
ไม่ผิดกฎหมายครับ
ผม ไม่มีครับ <laughs> ไม่มีของผิดกฎหมายครับ
ไม่ไม่ไม่ผิดครับผิด
คุณตำรวจก็พูดไปนะดู
กุญแจปลอมนะครับกุญแจเซฟอะ
เฮ้ยคุณตำรวจ
เอามาไม่ใช่ละ
คุณตำรวจดูแฟชั่นเต็มตัวผมเลยเนี่ยเปิดได้แต่แฟชั่นห้ากล่องเมื่อกี้เลย อะไรนะตั้งด่านตรวจสกัดกันเหรอ
เอาไงครับ
มีสไปซ์แท็บด้วย เดี๋ยวเข็นรถตำรวจใส่สไปซ์แท็บได้ปะล่ะ
อ่าเอาดีอ่ะกูยิงย้อมก่อนนะ
โอ้โหอย่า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 
ยังไง อ๋อเฮ้ยมันมึงปั่นไอหนึ่งมาทางนี้ได้ปะ
ไอ้หนูเหรอ
หมายถึงว่ามึงขี่มาทางเนี้ยขี่ปกติบอกให้มันขี่
อ๋อได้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 
เออบอกให้มันขี่ตามใช่ปะ
ได้ได้ได้
แล้วเหมือนมึงจะมาปุ๊บแล้วมึงก็เลี้ยวมาเนี่ยเนี่ยสไปแท็บไปอยู่ตรงเนี้ย
เนี่ยกำลังจะถ่ายรูปกันนะถ่ายรูปเสร็จแล้วมาแป๊บเดียวไม่นาน
เออได้ไอ้เฮียปั่นแม่งดิ
โอเคโอเค แต่ฟ้าเอานะ
เฮ้ยเฮ้ย เอางี้ดีกว่าเองไปหาคนมาพี่ให้หัวละ500
ครับคุณตำรวจ โอ้โห
เนี่ยหาคนมาเนี่ย
ไม่ คือผมจะขี่ไปไงอ่ะคุณครับ
มาแล้วสวัสดีครับมาแล้ว
คุณครับขับรถตามผมหนะครับเนี่ย
ไม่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 เนี่ยผมจะพามาทำอะไรเนี่ยกระหลาดกลางกระหลาดกลาง
เย็ดเจ้สักพักเขาไล่กระทืบ
หัวละ 500นะเว้ยไอ้เฮียเอาเปล่า
โอ้โหสภาพวันละ500
เออหัวละ 500
เอาอะไรดูคุ้มอ่ะเฮ้ยนี่ไงมีคนมาแล้วน่ะ
หัวละ 500 ไป ไหน
ไง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ลงรถหน่อยได้ไหมครับ
โอ้ผมเพิ่งออก
ครับผม พอดีขออนุญาตตรวจคนนะครับพอดีได้รับสารมาว่าแบบ
ครับผม
ยามชุกชุมอะครับในประเทศ
อ๋อยามันโช
ช่วงนี้ใช่ครับขออนุญาตนะ อ่า
ทำไมต้องใส่เกราะด้วยครับกลัวใครยิงครับ
โอเคถือว่าเรามีบัตรอาวุธนะ เราได้ไปก่อการร้ายที่ไหนมาครับเนี่ย
อ่าไม่ครับไม่เคยครับเป็นคนดีครับครับผม
อืมอยู่ไวชาโดเนาะ อืม
อืมแสดงว่าโหใส่เกราะมาอย่างดีเลยมีเรื่องเยอะเนี่ยเราเนี่ย
เกาะทิพย์ครับเกาะทิพย์
ขอทิป
อืม ดูดิ เฮ้ยเราใส่เกราะด้วยเหรอ ทำสงครามที่ไหนครับเนี่ย อืม
ทำสงครามกับตลอครับ
เฮ้ย
<laughs>
หนีไม่ได้ละหนีไม่ได้ละ
เดี๋ยว
ยิงเราไว้ก่อนเลย
ไปกดตังค์ไปกดตังค์เลยไปกดตังค์
เออ
เราได้ค้นหมดเลยกดตังค์มากดตังค์
เออเออดูรถดีดูรถดี เฮ้ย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  อ่าสวัสดีครับ รบกวนลงจากรถหนะครับ
ขอโทษครับ
ฮัลโหลครับครับผม พอดีช่วงนี้ยามมันชุกชุมครับเลยขอตรวจค้นหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
ครับผมขออนุญาตนะ อ๋อ อ๋อคนนี้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะโป่งครับ เพราะว่าเขามียาล็อตใหญ่เลยคนเนี้ยผมยึดไปละ
ครับผม
ใช่ไหมปูนกับสายไฟใช่ไหมใช่ใช่เราไหมเนี่ย
<laughs> ใช่ครับผม
อ๋อโอเค
โอเคครับท้ายรถก็ไม่มีอะไรครับ
คนนี้แหละรายใหญ่
ครับผม
อ๋อรายใหญ่โอเคครับไม่มีปัญหาครับเชิญเลยครับ
ครับ
คือไม่
จริงๆผมไปซื้อเพื่อนมานั่นน่ะ
อ๋อ
แต่ไม่ได้เก็บลืม
ไปซื้อมาอีกนะครับ
เออใจเย็นครับใจเย็น
โอเคครับ ว่าไง
พี่อาเธอร์
ได้ปะ
ผมให้ยางละพันพี่
อะไรคืออย่างละพัน
ไล่ผม เนี่ยไล่ผมยางละพัน
โอ้โห
ถ้าหลุด ผมขอเจอกันหน้าสน1,000
โอ้โหยังไงก็หลุดอ่ะ
ครับไม่หลุด
ไม่หมายถึงว่า
แท็กเองพี่
ล้ออ่ะล้อไงก็หลุดอ่ะ
อ๋อได้เดี๋ยวผมกด
ทำไมหลุดอ่ะ
นี่พี่โอ้โหสี่ล้อง่ายๆเนี่ยบอกเลย
ตังค์รอแป๊บ
สงสัยต้องไล่คนแล้วล่ะ
ก็ตอนนี้พี่โอ ก็ยังไม่นอน
เอาวะพี่เอาวะ ล้อละพันเขาบอกล้อละพัน
อะไรนะ โอ้โหเกิน สู้ไม่ได้มั้ง
เออชิวๆว่ะ เอาอะไรบ้าล่ะ
เอาเลยพี่
ได้เฮ้ยพี่เกศเดี๋ยวผมมาแป๊บนึงนะพี่
ครับ
อ่า
มีคนอยากลองของตำรวจเลย
เจอกัน หน้าสอนอนะพี่
เฮ้ยนะ เราเป็นตำรวจจำเป็น เฮ้ยมีคนขโมยสายไฟว่ะ สวัสดีครับ
อุ้ยด่านปะครับเนี่ย
ครับขออนุญาตลงจากรถหน่อยครับ
อุ้ยด่านปะครับเนี่ย
อ่าใช่ครับเดี๋ยวขออนุญาต
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
ลงจากรถหน่อยได้ไหมครับ
โอ้โหมีหนามด้วย
พอดีว่าแถวนี้มันซุกซุมเรื่องของผิดกฎหมายนะครับ
อือหือทุกคน ผมไม่ได้เปิดกระเป๋าดูด้วยสงสัยจะไม่มีผิดกฎหมายแล้วเนาะ
เดี๋ยวดูก่อนนะ
โอเคครับไม่น่ามีฮะ ก็ไม่ค่อยมั่นใจตัวเองเหมือนกันครับ
ถ้ามีขึ้นมานี่โป๊แตกเลยนะครับ
ใช่เหรอครับคุณต้องขึ้นรถแล้วปื๊ดไปเลยเหรอครับไม่น่ายางยางครับไม่น่ามีครับ
ยัง อ๋อ โอเคครับ
ในรถไม่มั่นใจเดี๋ยวเปิดเช็คแป๊บฮะ โอเคครับไม่มีอะไรในใต้เบาะ
โอเคครับไม่มีไม่มีครับ
ใต้เบาะผมก็โล่งนะ
ครับได้บอกคงเปิดไม่ได้นะ โอเคครับไปได้ครับ
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับผม
ผมอยากเหยียบหนามอ่ะ
เอาเลยครับตามสบายครับ
โอเคครับ
ตำรวจผมพามาแล้วครับ
ครับผม
ผมพาผู้ต้องหามาแล้วครับ
เดี๋ยวลงจากรถหน่อยไหมครับ
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ
ครับ
จอดรถข้างทางก่อนนะครับคุณตำรวจ
ได้ครับ
อะไรอ่ะ
อือฮึพอดีว่าได้รับสายมาว่าแถวนี้มันมีการขนยาเกิดขึ้นนะครับก็เลย
อ๋อ อ๋อพอดีว่าผมโป่งครับ
อ่า โอ้
ผมโป่งมากด้วย
โอ้ไม่มีอะไรเลยครับผม
อ่าแน่นอนครับผมเป็นโอปป้าผมไม่มีของผิดกฎหมายแน่นอน
มีครับอันนี้เป็นหมอหรือเปล่า
<laughs> ใช่ครับ
อ๋อเป็นหมอนะโอเคครับ
แหม
โอ้คุณตำรวจ
นั่นแน่ นั่นแน่นั่นแน่
อือฮึ
คุณตำรวจค้นผมไปแล้วไม่มีอะไรครับ
ครับ
คนอีกครับคนเนี้ยมีพิรุธ
ผมมีแค่ใจแหละครับคุณตำรวจ
อ้าว
ใช่เหรอ
นะครับ
ผมมีแค่ใจก็คงบ่ฮู้
เอมี่คุณตำรวจจะค้นตัวลงมาให้คุณตำรวจค้นตัวแป๊บนึง เดี๋ยวเพิ่งสอบไวริสอ่ะปล่อยเขารอไปก่อน <laughs> รอเล่น
เออ
<laughs> ดีจริง
โอ้เอ้ยไอ้หนูสอบไปกี่คนแล้วนะวันเนี้ย
ๆวันนี้สอบไปสองครับ
สองคนใช่ไหมแต่บอกพี่เจฟอะ
ใช่แนว
อืมสองใช่ป่ะ สอบสองเนาะ
ใช่ครับ
เลขอะไรวะเนี่ย
232ครับ แล้วก็คนที่เอมี่กำลังจะสอบเขาบอก whitelist หลุด
เออเขาบอก whitelist หลุดครับพี่
ไม่รู้หลุดจริงหรือเปล่าก็เลยให้สอบอีกรอบหนึ่ง
อืม
เคฟอยู่เปล่า
โอเคครับวะ
เอ้ยมีคนบอกว่า whitelist หลุดนะพี่
เข้าครับ ใช่พี่มีคนบอก whitelist หลุด
สอบใหม่เลยไหม ไว้
อืม
เอมี่สอบ
ผมเอมี่สอบใหม่อยู่
ก็ธรรมดาก็ใครบอกไม่ใช่ไปลื้อหลุดมันตั้งใจออกจากดิสไอออกดิสออกจากดิสไป
อืม
ใช่เห็นมาบอกอยู่
ทำไงได้อะ ออกไปเองอะ
เอารถหลบกัน แป๊บนึง
อ๋อโอ้โห ตัวให้เจ้าตัวมาเก็บ
เดี๋ยวพี่เกฟ
สวัสดีครับ
ทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อพอดีว่า ตั้งด่านครับผมเห็นมาผ่านแถวเนี้ยพอดีว่าเห็น สายรายงานว่าจะมีการขนยามาแถวเนี้ยยังไงก็ใครที่ผ่านมาตรงนี้ขออนุญาตค้นตัวนะครับผม
ได้ครับ
ลงมาจากรถหน่อยครับ ครับ
ว่าไงพี่เดน
ฝากคุม airdrop หน่อยได้ปะ
ได้ได้พี่เก๊ผมไปคุม airdrop ก่อนนะ
ครับครับ โอเคครับลงครับ
พี่เกฟวันนี้เปิดกาชาไม่เห็นรถเลยอ่ะไม่ผ่านมาหน้าจอเลย
ไม่ผ่านหน้าจอเลยเหรอ
ใช่
โอ้เกิน
ขออนุญาตตรวจนะครับ
อะไรมันจะโดนซวยขนาดนั้นใครมาวะเนี่ย
ใช่
พี่เกฟเป็นคนแหกด่าน คนแหกด่านพี่รถเต่า
โอ้ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว ตัวเก่าวะตัวเก่าวะนะเหตุการณ์อะ สงสัยต้องไออาเธอร์มันลบแล้วเนี่ยตอนเนี้ย เก็บไปแล้วเนี่ย
กลัวคนแหกด่านใช่ปะ
ไม่เรา
อะไร
เดี๋ยว
จะหนี
ผมกันให้
กันอย่างนั้นเลยเหรอ
ได้ ถ้าเกิดมันชนผมมันก็โดนอ่ะ
<laughs>
ไม่ ไม่คือเขาน่าจะมีของกลางแน่เลยเขาแหกด่านเลยอ่ะ
โอ้พี่ไล่จับเลยรถคัน <laughs> นั้นอะยังไงก็ตามทัน
รถผู้เล่นใหม่
อืม
เดี๋ยวกันให้เดี๋ยวกันให้
ทันแน่นอนอะทันแน่นอนคันนั้นอะ
เฮ้ยต้องเก็บตังค์พี่อาเธอร์แล้วหาคนมาเนี่ยหลายคนแล้วเนี่ย
มานะข้างหลังอะ
ไหน
อาเธอร์ไปเลยอาเธอร์ไปไหนวะ เป็นไงบ้างเอา
หนู ผมก็ว่าเราออกจากหมอมาเป็นตำรวจดีกว่า
น่าสนุกเนาะ
เล่นตำรวจบ้างแล้วอ่ะเฮีย เป็นหมอนานแล้ว
มาแล้วคุณตำรวจ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ตรวจคนดิ
ไม่โดนพี่อาเธอร์พี่เกมไม่โดนพี่เกมยืนอยู่
อ่าใช่เหรอนึกว่าโดน
ใช่
คุณตำรวจ
ขออนุญาตตรวจคนดิ
ขออนุญาตตรวจคนนะครับ
ตามผมครับแต่ตามผมครับ
แต่ตั้งอะไร
ค่าหัวไงคุณตำรวจพูดว่าไงหัวละ50,000
ไหนขอคนตัวหน่อย
คนไปแล้วครับคุณตำรวจไม่มีอะไรครับ
จะค้นใช่ไหมครับจะค้นใช่ไหมครับ
ค้น
โป่งครับค้นเลย
ไหน
โอ้ไงไม่มีของกลางอ่ะมันก็เลยแบบ
เฮ้ยมีพี่มีปีก
โอ้โหเอ้ยเฮ้ยเกิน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 อันนั้นเกินไปอันนั้นเกินไป
เหมือนเหงา อย่างนี้เลยเหรอพี่เกฟอย่างนี้เลยเหรอเดี๋ยวผมไปเตียดอกนะพี่
เอ้ยตลอด
เฮียอะไรสไปแท็บกูชิบหายละเก็บได้ปะเนี่ย
ทำอะไรอ่ะ
กำลังแอบคนไทยรถอยู่
เมื่อกี้มีคนแหกด่าน อ่ะไม่เข้าเวรบ่
โอ้ผมนั่งสุ่มกล่องอยู่นี่ลูกพี่
อ๋อ
วันนี้ผมเข้ามา3 ชั่วโมงกว่า
อ๋อ
250ไม่มีแม้แต่รถ
โหเกิน
เนี่ย5,000แล้วพี่ผมอะ
สงสัยเนี่ยต้องกำหนดการันตีไว้แล้วมั้งอย่างเงี้ย
มีใครไล่เคสไหนอยู่ปะ
อะไรนะ
เจ็บแล้วเนี่ยอันนี้เจ็บจริงนะตอน
มีใครไล่เคสไหนอยู่ปะ
อีกนิดอีกกิ่งนึงก็โดเนทแล้วนะโอ้โหแบบ
ใช่อีกจริงเดียวก็
ขายยา 1.5
ใช่พี่ตอนนี้เซ็งมากเลย
เคสไป
คือแบบโอเด้งนี่คือดวงของจริงอ่ะ
ใกล้ๆพี่
ถ้าเจอเราบอก พี่1.5พี่ว่าพี่ไม่ทันแน่เลยว่ะไอ้เหี้ย
ถ้า
มันขายเร็วนะ
ครับครับ
ถ้าสมมุติว่าเราออกดิสแล้วแบบเราเข้าดิสมา
เอาทันพี่
เรารับ whitelist ใหม่
โอเคเออ
ไม่ใช่
จะอันนี้
โดเนทพี่ผมตามไม่ทัน
ยังอยู่ไหมฮะพี่
อยากให้เขาออกนอกเมืองนะ
อะไรนะหมายถึงแล้วนะ
รถโดเนท
คือผมแบบกดออกดิสประเทศไงแล้วแบบผมเข้ามาใหม่อ่ะผม
5 วิก็พอแล้วมั้งรถโดเนท
จะเข้าประเทศเล่นนะฮะแต่
เดี๋ยวผมยกเคสผมลืมปลดโว
คือเรื่องมันยาวฮะแต่
ไม่พี่มา
ต้องการที่จะเข้าเล่นประเทศแล้วของมันยังอยู่ไหมฮะไอตัวเดิมอ่ะ
อยู่
อ๋อ
ของตัวเดิมยังอยู่ครับ
โอเคครับ
พี่ต้องปล่อย
โอ้ยเฮีย
เออพี่เกฟแล้วผมมีเรื่องจะมาถามแล้วถ้าสมมุติแบบเราโดนเขาแบบเกรียนของไปนี่เราไม่สามารถทำอะไรเขาได้เลยใช่ไหม
เกณฑ์
เมืองก่อนนะพี่ต้องได้สักล้อ
แบบอย่างเช่นบัตรตู้อะไรเงี้ย
แต่พี่แตะพี่ยิงแตะไปล้อนะครับ
ไม่ได้
ไม่ได้อยู่ดีว่ะล้อ
เพราะว่ามัน IC อ่ะเรา
ก็คือต้องเคลียร์กันเองว่า
ใช่ต้องเคลียร์กันเองครับ
อ๋อโอเค
ต้องมีเดี๋ยวมันจะมีเคสปล้นร้านนะเห็นมันคุยเยอะๆอยู่ <laughs> เดี๋ยวเจอ น่าจะมีนอกเมืองอ่ะ
น่าจะเป็นนอกเมืองแน่พี่มันจะทันไหมอ่ะ
คือถ้าพี่ว่าทันเว้ยเพราะว่าแป๊บเดียว มันไม่ได้ขายเก่งขนาดนั้น แต่ถ้าไอ้หนูไม่แน่เติมน้ำมันได้นะ
งั้นถ้าเกิดมีเคสนอกเมืองปุ๊บเดี๋ยวผมในเมืองเดี๋ยวพี่นอกเมืองเลยเอาไหม
ได้
โอเคครับ
พี่อยากได้คนหนึ่งไปกับพี่ด้วยคืออยู่เนี่ยคือเรามี4 คนใช่ปะไอ้นอกเมือง2ในเมือง2อะไรเงี้ยผมว่าส่วนใหญ่มันจะเข้าเลเวลเว้ยวันนี้ก็มีคนทำเข้าเลเวลคนละ